คนเราต้องการความสงบโดยเฉพาะความสงบทางจิตซึ่งก็ต้องรวมทั้งความสงบทางกายและวาจาความสงบนั้นอะไรสงบคือจิตสงบจิตสงบนั้นเนี่ยเป็นผลที่เกิดจากการที่บุคคลคนนั้นเข้าไปเพ่งในบุคคลหรือว่าในเรื่องในสิ่งที่มีความสำคัญต่อความรู้สึกของเขาในส่วนที่ดีเรื่องเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นที่เขาเข้าไปเพ่งเขาเรียกว่าการเจริญสติคือตั้งความระลึกนึกถึงในบุคคลที่เป็นบุคคลสำคัญสำหรับบุคคลนั้นหรือเรื่องราวสำคัญหรือว่าธรรมะที่ดีเหล่านั้นเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ของการเพ่งจิตใจไปเพ่งในสิ่งเหล่านั้นเรื่องเหล่านั้นมันจึงจะมีอิทธิพลต่อจิตใจของเขาเมื่อจิตใจระลึกถึงเรื่องเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นจิตก็จะสงบลงได้ความสงบเนี่ยจึงเกิดขึ้นจากการที่เขาเข้าไปตั้งสติสติแปลว่าระลึกนะระลึกนึกถึงหรือว่าอนุสติคือตามระลึกนึกถึงในสิ่งหรือในบุคคลที่ได้กล่าวมาการที่จะทำสมาธิเราต้องเข้าไปตั้งสติเจริญในสิ่งที่ได้กล่าวมานั่นแหละจิตใจจึงจะสงบลงได้ดังนั้นสมาธิเนี่ยท่านแปลว่าความสงบแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคำว่าสมาธิเนี่ยมันมีตั้งแต่พื้นๆขึ้นไปจนกระทั่งเป็นฌานสมาธิหรือฌานสมาธิขั้นสูงเราต้องเข้าใจให้ดีว่าสมาธิที่เราต้องการเนี่ยมันประมาณไหนนะถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราตั้งใจไปทำอารมณ์ไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานเนี่ยนะเพื่อจะเอาฌานสมาธิเนี่ยมันอาจจะติดขัดต่อการใช้ชีวิตของตนได้ตามฐานะของตนเนาะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าสมาธิบุคคลใช้คำว่าสมาธิเนี่ยไปยืมคำฌานสมาธิมาใช้ในความตั้งใจซึ่งเป็นพื้นฐานเอาเป็นอันเข้าใจกันนะว่าคำว่าสมาธิที่ใช้เนี่ยก็คือจิตใจมีความสงบแต่ไม่ถึงระดับที่ได้ฌานสมาธิจิตใจที่มีความสงบอย่างนี้ก็เพียงพอกับการที่เราจะใช้ชีวิตตามปกติสามัญของเรานั่นเองดังนั้นความสงบทางจิตเนี่ยคือสงบอะไรสงบจากความวุ่นวายสงบจากความวิตกกังวลความหม่นหมองความเศร้าใจสงบจากสิ่งเหล่านั้นชีวิตก็จะมีความสุขสบายได้ตามสมควร